กับกระดานที่หนึ่งครับ การแข่งขันหมากฮอสวันนี้พอดีมี ผู้ติดตามท่านหนึ่งนัดซ้อมหมากฮอสนะครับ ก็เลยเปิดห้องซ้อมกันนะครับ ได้รับเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ อยู่ห้องหมายเลขเก้าของแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ คู่แข่งน่าจะเดินส่ง มาตรฐานตัดเจ็ดแน่ๆเลยผมว่านะครับ โอเคนะครับ เจอแล้วงานนี้ ถ้าไปอย่างนี้คงจะธรรมดาไปเนาะ ขึ้นดาวเหนือดีกว่า <laughs> ขึ้นดาวเหนือดาวเหนือเจ็ดเกมนะครับ ตั้งค่าเจ็ดเกมเลยทีเดียว ผู้ติดตามท่านหนึ่งนะครับ เป็นผู้ติดตามใน Facebook นะครับ นะครับ เป็นผู้ติดตามใน Facebook แกบอกว่าอยากซ้อมด้วยนะครับ ก็ยินดีอย่างยิ่งเลยครับผม ไม่รู้ยังไงเนาะนี่ น่าจะฝีมือดีอยู่นะ ไม่ธรรมดาแน่ๆครับ โอเค ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป ขอขอบคุณ ท่านนี้มากๆครับ แต่ผมจะไม่เอ่ยนามเขาเนาะครับ จะไม่เอ่ยนามเขานะครับ ขอขอบคุณมากๆเลย มานี่ ขึ้นไป เวลาเหลือเฟือเลยครับตอนนี้ <laughs> เจ็ดเกมนะครับ เจ็ดเกมเอาแบบหนำใจกันไปเลยนะครับ เข้ามุมก็ดีนะ สิบเจ็ด สิบสาม นั่นแหละครับ ว่าแล้ว แกต้องเข้ามุม เราขึ้นนี่ดีกว่า มานี่ กินไปนี่ แล้วเราทิ้งร่ม ดีไหมเอ่ย หรือว่าเราจะเสียเปรียบ หรือว่าเราจะเสียเปรียบ เอ้า แกไปกดยอมแพ้ <laughs> อะไรเนี่ยนะ ลืมบอกแกว่าอย่าเพิ่งกดยอมแพ้ เดินให้สุดๆก่อนนะครับ มานี่ ขึ้นไป เอ้ย แกไปกดยอมแพ้เร็วเกินไป ท่านผู้ชมบางคนยังอ่านไม่ทันเลยว่ามันจะเป็นอะไรต่อ ผมขึ้นซีอุยนะครับ ซีอุย ซีอุย อืม โชะไปเลย อ่า ไปครับ มานี่ ขึ้นไป สี่อุยสี่อุย <coughs> ขึ้นมา ไปครับ มานี่ แทรกไป กินไป ขึ้นไป อุ้ย โทษที จอมันพับนะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้เป็นอย่างนี้แหละ ถ้าจับรูดจากข้างจอ มันจะเป็นจอพับขึ้นมา ต้องขออภัยนะครับ มาบดบังกระดาน มานี่ เอตั้งต่อ ตั้งต่อ ตั้งต่อ เดินสิบสอง สิบหกไม่ได้แน่ โดนยิงสอง เดินได้แค่เจ็ด สิบเอ็ด ครับ เดินได้แค่เจ็ดไปสิบเอ็ด หลังจากนี้นะ ตอนนี้เดินได้ตัวเดียวนะครับ คือเจ็ดไปสิบเอ็ด นั่นแหละครับ ได้ได้ตัวเดียว เราก็เข้ามุม เพราะว่าเขาก็เดินได้อีกตัวเดียว คือ สิบสอง สิบหก นะนะครับ ซึ่งไม่ดีแน่นะครับ เขาก็เลยต้องยิงข้าง ลักษณะนี้เข้าฮอตไป แล้วก็หนีไป ไม่ให้กินฟรีอยู่แล้วครับ มานี่ ลงฮอตไป มานี่ เข้านี่เผื่อได้ร่ม เผื่อได้ร่มได้เงา มานี่ครับ อ่าลองไล่กินสองดูสิ เผื่อเจ้าเขาจะขยับหนี ถ้าเขาหนีเขาโดนสามต่อนะครับ แต่ถ้าเขาต่อก็ได้นะ สิบสี่ สิบแปด ก็ได้ อ่า เขาให้เราเลือกกินนะครับ ให้เราเลือกกิน งั้นเราก็กินมานี่นะครับ กินมานี่ก่อน ทีนี้เขาต้องเลือกกิน อ่า เขาเลือกกินมาทางนี้ เราก็กินมาทางนี้นะครับ <laughs> เข้าล็อกพอดีเลย เรียบร้อยนะครับ เขาเลือกกินผิดนะครับ <laughs> เขาเลือกกินผิด <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะครับ <coughs> เกมที่สองไปเร็วมากนะครับเกมที่สามครับ ไป เอาอะไรรับพี่แกดี เอาโจรห้าแต้มเนาะเอาโจรห้าแต้ม เล่นกับพี่เขาดู ว่าเขาพี่เขาจะรับเป็นไหมนะครับ เอารูปเสี่ยงนี่แหละ เอารูปเสี่ยงเลย มานี่ ขึ้นไป มานี่ขึ้นไป โจรห้าแต้มนะครับ แหมเล่นเป็นซะด้วยนะ เล่นเป็นอยู่นะครับ ขึ้นนี่ ยกสามสิบยี่ห้าเนี่ยถือว่าถูกต้องเลยนะครับไม่ผิดเลย ไม่ผิดไม่ผิด ขึ้นนี่ มาดูปลายกระดาน มาดูปลายกระดาน ขึ้นนี่ เอาแล้วครับต่อด้วย ต่อขึ้นมาทรงนี้โดนสองกลับนะเนี่ย ได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ ไปนี่ กินมา กินไป ต่ออีกที เอาละ ขึ้นนี้ พี่แกรับเป็นนะครับไม่ธรรมดาเลย รับได้ดีด้วย รับได้ดีซะด้วย สองเกมผ่านไปแล้วเกมนี้เกมที่สามนะครับ เกมที่สาม หนีออกไปนะครับ ไปนี่ เอาแล้วครับแทรกเข้ามา ลงฮอต กินฟรีเราต้องยอมนะครับกันไม่ได้ดอกนี้ โอ้ความคิดดีมากกินหนึ่ง กินหนึ่งตัว กินหนึ่งตัวแน่ๆแหละนะครับสองตัว อ่า นะ <laughs> โอเคนะครับ อ่านะครับปลายกระดานเพี้ยนนิดหนึ่ง เพี้ยนออกนิดหนึ่งอ่าต่อไปเดินวายคู่ วายคู่รับพี่เขานะครับ สู้เว้ยว่างั้นแกบอก <laughs> มา ไป เดินวายคู่นะครับ อืมเดินวายคู่ ขึ้นไป มา มานี่ ขึ้นนี่ คู่เจอมาตรฐาน ไปนี่ เจอมาตรฐาน อุดมา ปิดไป ออกเป็นทรงจระเข้ผอมนะครับ คล้ายๆกับแต้มจระเข้ฟาดหางแต่เป็นเป็นจระเข้ผอม โอเค ขึ้นไป อืม มานี่ ขึ้นไป ต่อไม่ต่อ เกมนี้เกมที่สี่นะครับ เวลาพี่แกกำลังจะหมดลง <coughs> เอาละครับ รีบๆเดินพี่เอ๋ย เดี๋ยวเวลาจะหมดก่อนเวลาสิหมดก่อน ต่อขึ้น เพราะไม่งั้นเราจะโดนต่อ โดนตัดสองครับท่านผู้ชมโดนแล้วเรางานนี้ สวยงามซะด้วยนะ เอาละครับทีนี้เข้าฮอต เข้าฮอตแล้ว เอาละเอาละ สนุกแน่งานนี้ ขึ้นไป ยกสูงขึ้นไป จับกินยี่สิบหกซะเนาะ <laughs> จับกินยี่สิบหกซะเนาะโอ้เวลาแกจะหมดครับเวลาพี่แกกำลังจะหมดลง ไปครับ แปดเจ็ดหก ห้าสี่ เอาละครับเดินอยู่ ยังเดินทัน มานี่ สามสอง เอาละครับยังเข้ากินทันอยู่ ต่อก่อน นี่แหละครับ พยายามกระตุ้นเวลาให้ทันครับสี่เอาจับกินสองครับงานนี้ อ่า อืมตัวนี้ได้ไหมเนาะ ถอยดีกว่า ถอยแล้วยิงสองเนาะ ใช่ครับถอยแล้วยิงสองพัวเข้าให้ อืม อ่าเรียบร้อยครับกระดานนี้ <coughs> กระดานที่ห้าครับ กระดานนี้จะขึ้นกองโจร กองโจรทรงสามเหลี่ยม ไป มานี่ ไป มานี่ ไป อืม อืม มานี่ ขึ้นนี่ ขึ้นนี่รูปเสียงนะครับ กองโจร อ่าเขาเรียกกองโจรอะไรล่ะ ไปนี่ เอาแล้วครับ ตัดออกไป ขึ้นไป <coughs> ขึ้นมาทางนู้นแล้ว ขึ้นนี่ เข้ากินฟรีเราซะน้องงานนี้ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสาม กินฟรีเราซะน้อง <laughs> กินฟรีกินฟรี ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสามเลยครับ เอ้าไม่เข้านะครับ ไม่เข้าไม่เข้า ขึ้นนี่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามไม่ขึ้นเพราะว่าตัวอันตราย สลับดอกงานนี้ สลับดอกไปแล้ว ขึ้นนี่ ไปต่อเข้าฮอตเขามาแล้วงานนี้ อืม เข้ากินก่อนไม่อยากให้เขาเข้ากิน เข้ากินเขาก่อน ต่อ ต่อเข้าฮอตไป ทีนี้เขาก็ลงฮอตมา ขึ้นไป เข้ากินหนึ่งตัว อืม ปล่อยให้เข้าไป โยนนี่ จับนี่ เรียบร้อยครับ หนึ่งดักสอง ตัวนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ วิดีโอวันนี้เลยครับ <laughs> ทิ้งร่มนะครับนี่คือทิ้งร่มเลย เทคนิคทิ้งร่มนะครับ นี่คือตัวไฮไลท์ของวันนี้เลย เกมที่ห้านะครับ ไฮไลท์อยู่ที่เกมที่ห้านะครับ โอเค มาเกมที่หก ขึ้นมา มานี่ขึ้นไป ของโจรขึ้นไป ซีอุย มานี่ ขึ้นนี่ มานี่ อืม ขึ้นนี่ แทรกลงมา อืม เข้านี่ ต่อออกไป ต่อสลับดอกมาแล้ว ขึ้นนี่ เอาละครับรอสักครู่นะครับผม มานี่ ขึ้นนี่ เอาแล้ว แทรก แทรกแทรกแทรก <laughs> มานี่ ต่อ เกมนี้เราเป็นรองแล้วครับเราเป็นรองพี่แกแล้ว น่าจะสุดยอดแล้วเกมนี้ ไป ไม่รู้จะได้เข้าฮอตไหม เป็นรองมากไป มานี่ ไป เขากินถูกต้องครับเข้าตัวนี้แหละถูกต้องแล้วได้กินฟรีด้วย ถ้าเข้าหมายเลขสามเอ็ดเป็นเรื่องครับ ขึ้นไป เอาละครับกันแล้วทีนี้ กันแล้วหนีมานี่ หนีมานี่มานี่ ให้กินเฮ้ยหนึ่งสองสามนะ <laughs> พี่แกเดินผิดหรือเปล่า <laughs> แกคงคิดว่าต่อครับแกคงคิดว่าต่อแน่ๆเลย อะไรเนี่ยเดิน ไม่ต้องล้มมวยนะครับ <laughs> เกมนี้มันไม่น่าไม่น่าผมผมไม่น่าจะชนะนะเอาจริงท่านผู้ชม เกมที่หกผมไม่น่าจะชนะนะครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ผมจะชนะเมื่อกี้นี้พี่แกน่าจะเดินผิดชัวร์ ไม่น่าใช่นะครับ จู่ๆมาเดินให้กันกินสามนี่มันไม่ใช่อยู่แล้วครับ น่าจะคำนวณผิดอะไรสักอย่าง มานี่ ขึ้นนี่ เข้ามา โบะ เกมที่เจ็ดนะครับผม เกมที่หกผมน่าจะแพ้นะครับไม่น่าจะชนะท่านผู้ชมถือว่าเกมที่หกเมื่อสักครู่นี้ฟาวนะ พี่แกเดินผิดเฉยๆนะครับฟาวฟาว นี่มันถึงจะถูกนะครับอย่างนี้ ขึ้นไป อ่านะครับน่าจะขึ้นไป ไปนี่ เอาละครับรอสักครู่ รอสักครู่สักครู่ มานี่ ขึ้นนี่ คือถ้าขึ้นสองไปหกโดนเขาต่อแน่ครับต่อสองขึ้นไม่ได้นะครับสองไปหกขึ้นไม่ได้ นี่นะครับจะโดนต่อมาตกหมายเลขเจ็ดนี่แหละ แน่ๆครับ อืม มานี่ครับ เข้าไป ต้องสามสิบยี่สิบห้าถ้าสามสิบยี่สิบหกจบเลย ต้องสามสิบยี่สิบห้าครับถึงจะเดินได้อีกก้าวหนึ่ง นั่นแหละครับ เราก็ขึ้นตัวนี้ไป นะครับ เรียบร้อยครับผม สิบแปด สิบห้าดีที่สุดโอเคครับผม ขอบคุณมากๆครับ เรียบร้อย